สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ทางร้านก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องนะฮะ ติดปืนนะครับของแบรนด์ Vector Optics นะครับนะฮะ เป็นรุ่นโทเล็กนะครับนะฮะ ตัวนี้อาจจะขยายนะครับ5ถึง30 เท่านะฮะนะครับขนาดหน้าเลนส์ก็ 56 มิล ตัวนี้จะเป็น FFP นะครับ ที่เลนส์ขยายตามซูมนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟนะฮะไฟก็จะเป็นแบบไฟจุดแดงสีเดียวนะฮะปรับความเข้มของแสงได้ 6 ระดับนะครับท่านสมาชิกขนาดความยาวของเขานะฮะ ตัวนี้ยาวอยู่ที่389โทษทีครับ398มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก813 กรัมนะฮะนะครับเป็นกล้องจุดแดงนะฮะ นะครับเป็นไฟจุดแดง ปรับความเข้มของแสงได้ 6 ระดับ ตัวนี้จะค่าโรงงานนะครับ ผ่านการทดสอบนะฮะ การกระแทกนะคะ ได้ถึง 1,000 กรัมเลยนะฮะนะครับ ก็ติดพวกปืนไรเฟิลนะฮะปืนที่มี recoil ตรงสูงนะครับสบายเลยนะฮะ ตัวกล้องนี่เขาจะอัดแก๊สไนโตรเจนนะครับนะฮะกันน้ำนะฮะกันหมอกกันฝ้านะครับ ตัวนี้นะฮะ หน้าเลนเขาเนี่ยนะฮะหน้าเลนกว้างอยู่ที่56นะฮะ ตัวท่อ30ตัวเลนตากว้างมันสัก37 38นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับหลาข้างนะฮะปรับนอกนะครับ ระยะทำการก็มากกว่า500 เมตรนะครับท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องสำหรับสายล่าระยะไกลนะท่านสมาชิกนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับหลาด้านข้าง ตัวหลานะฮะ ต่ำสุดเริ่มตั้งแต่20หลา นะฮะก็สูงสุดก็ประมาณสัก900หลา นะครับก็ ไปจนถึง infinity เลยนะ ตัวนี้ปรับความเข้มของแสงนี่1นะฮะ2นะฮะ3นะฮะ 4 5 6 ตัวนี้มีช่องรางฐานนะครับท่านสมาชิกนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกำลังขยายนะครับ ต่ำสุดก็อยู่ที่5เท่า สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก30เท่านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะฮะนะครับ เป็นตัวปรับความคมชัดนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวปรับแบบ set zero ไอ set zero นะครับ นะเวลาปรับก็ เวลาปรับสูงต่ำหรือปรับซ้ายขวานะก็หมุนยกขึ้นก่อนแล้วก็หมุนนะครับแล้วก็ล็อกตัวนี้เหมือนกัน นะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องจุดแดง เห็นไหมฮะ เนี่ยจุดแดงตรงกลางเห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับเลนส์ก็จะใสมากเลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปทดสอบนะฮะเส้นเล็ง ให้สมาชิกรับชมอยู่ด้านหลังนะฮะนะครับ ตัวนี้เขาจะมีเวลาปรับนะฮะปรับ set zero เนี่ยเขาจะเป็นแกลสแกลนะแถมให้ หมุนออกเห็นไหม ตัวนี้มีฝาครอบ แถมให้2ตัวนะฮะเนี่ยไว้สำหรับเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนฝาครอบได้นะฮะถ้าไม่ชอบสีดำก็จะเปลี่ยนเป็นสีเงินหรือสีทองก็ได้นะครับตัวนี้แถมให้นะครับ2ชุด ก็ นะ ก็ตั้งในศูนย์ให้ตรงกับจุดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ล็อกนะฮะ ตัวนี้แถมฝาครอบ2ตัวนะติด ไว้สำหรับ ไปเปลี่ยนนะฮะถ้าชอบไม่ชอบสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีทองก็ได้สีเงินก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแนบสปริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดแรงกระแทกนะครับ ของกล้องนะฮะ สำหรับอาวุธปืนที่มีแรง recoil สูงๆนี่นะตัวนี้เป็นตัวแนบสปริงนะฮะ ตัวกล้องนะครับ ตัวนี้นะฮะสำหรับชุดของแถมเขานะครับ จะมีขานะฮะ ขานี่หนึ่งคู่นะขาแข็งแรงนะ เป็นขาของเขาเลยนะ หนึ่งคู่ ขามีให้เลือกใช้งานอยู่2ขนาดนะครับท่านสมาชิก นะครับมีขนาด11มิลกับ20มิลนะครับแล้วก็ ปากแก L ไขควงสำหรับปรับ zero 1ตัวนะครับ ก็จะมีท่อบังแสงนะครับ1ตัวนะฮะ ก็ไอตัวนี้ก็ช่วยลดแสงในที่แสงสว่างที่ แดดจัดๆนะฮะนี่เป็นตัว เป็นรังผึ้งกรองแสงนะฮะแถมให้นะครับ เวลาเปลี่ยนนะฮะท่านสมาชิก ข้างด้านหน้าก็จะมีแหวนเห็นไหมฮะให้หมุนแหวนนี้ออก นี่นะฮะแหวนนี้ฮะหมุนออกนะครับใช้มือหมุนนะอย่างเงี้ย เนี่ย เวลาเปลี่ยนนะฮะต้องหมุนแหวนออกก่อนนะ ครับ เนี่ยเวลาเปลี่ยนนะให้หมุนแหวนออกก่อน อย่างที่ผมทดสอบให้ดูนี่นะครับ แหวนจะมี รังผึ้งกรองแสงนะฮะ1ตัวแถมให้ ฝาครอบ2ตัว ฝาครอบไว้สำหรับเปลี่ยน สูงต่ำซ้ายขวานะฮะ2ตัวนะมีสีทองกับสีเงินแล้วก็ จะมีใบรับประกันนะฮะพร้อมคู่มือนะฮะ ของเขานะฮะ1ชุดนะแล้วก็มี ผ้า นะฮะผ้า1ผืนนะฮะนะครับ แต่มีวงตรงนี้มีวงแหวนนะฮะแต่มี วงแหวน เป็นแบบ รัดท่อนะฮะ แถมไป1ตัวนะฮะนี่ครับ ท่อขนาด30มิลนะติดตรงนี้นะครับสวยนะฮะติด เป็นตัววัดระดับน้ำ1ตัวแถมให้ แล้วก็ น้ำมันชโลมปืน1กระปุก ป้องกันสนิมนะฮะช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานนะครับใช้ได้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับแถมให้นะครับ1กระปุกแล้วก็จะมีถ่าน เป็นถ่านของแบรนด์ Panasonic นะ1ก้อนนะไอ้3ก้อนนะใช้ก้อนเดียวแต่แถม3ก้อนนะครับ ก็เวลาเปลี่ยนก็เนี่ยฮะตรงท้องรังถ่านนี้นะคลายออกแล้วเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็จะมียางตัวนี้เป็นฝาแบบยางยืดนะฮะ เนี่ยเป็นฝาแบบยางยืด นะครับ รุ่นนี้นะฮะ ถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านเคมนะฮะเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ สำหรับ ราคานะครับนะฮะตัวนี้ประกันศูนย์นะครับสินค้าประกันศูนย์นะครับสำหรับราคานะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับนะฮะ หรือว่าท่านไหนมีเวลาก็ มารับชมสินค้าที่ร้านนะฮะร้านเราอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะครับหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราที่เขียนว่าร้าน 99 แคมปิ้งนะฮะจะมีสินค้าเนี่ยเป็นพันรายการเลยนะฮะ มีแว่นตานะครับอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆนะฮะ สินค้าก็ มีรับประกันสินค้าทุกชิ้นเลยนะท่านสมาชิกนะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะฮะ กดลูกกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ